ยินดีต้อนรับสู่คลังรูปและข้อมูลของสะสมอเมริกา นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงปี 2020 นะครับ เดือนอะไรนะ เดือนมิถุนายนครับ เดือน 6 นะครับ ก็คือว่า อันเนี้ยวันนี้คือ Extreme Set นะครับ เป็น Pop Up นะครับ ก็คือการกระดาษลังสกรีน แล้วก็พับเป็นฉากนะครับของ Extreme Set นะครับ ก็คือสั่งมานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ฉากอะไรนะ ฉาก arena ของสนามมวยปล้ำนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นเวอร์ชันที่2 เวอร์ชันแรกเนี่ยจะเป็นสีแดงๆนะครับ ซึ่งเคยไม่รู้เคยรีวิวหรือเปล่า แต่ผมเคยใช้ ถ่ายมวยปล้ำแน่นอนนะครับ ก็อาจจะเคยเห็นกันมาบ้าง แล้วก็มีคนซื้อต่อไปอะไรเงี้ยนะครับ พอจากนั้นเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ ปล่อยตัวที่เวอร์ชัน2เนี่ยออกมานะ เวอร์ชัน2เนี่ยจะทำเนี่ยดูนะครับ เขาจะทำตรงที่คนดูเพิ่มเข้ามานะตอนแรกปกติเวอร์ชัน1อาจจะเป็นฉากอย่างนี้เฉยๆนะ คราวนี้เขาจะทำเป็นมี อะไรนะ มี layer มีแบบ อะไร มีมิติมากขึ้นนะ ผมเลยต้องสอยมานะ ทีนี้เนี่ย1กล่องราคาก็โคตรแพงเลยนะครับ ค่าส่งก็โคตรแพงมหาศาลเนี่ย เดี๋ยวให้ดูขนาด ไอ้ขนาดกล่องเนี่ยนะ ผมคิดว่าน่าจะเกิน4กิโลนะ ใหญ่มากนะ นี่แค่กระดาษนะ ค่าส่งโคตรแพงมหาโหดครับ เขาไม่ได้ขายปรินเอาเลยเราเลยต้อง ซื้อมาเป็นกระดาษ ไม่งั้นเราก็อาจจะมาพิมพ์เองที่ประเทศไทยมันจะได้ถูกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งใครจะสั่งเนี่ยครับ ก็ต้องไปหาเองนะผมว่า แต่ไปสั่งไม่กี่ชิ้นมันจะแพงมากนะครับ ค่าส่งนะ เอาเป็นว่า รีวิวอย่างเดียวแล้วกันนะ อย่าไปพูดเรื่องนั้นเลยนะ วุ่นวาย กล่องนี้เนี่ย ถ้าตามในแบบเนี่ยเราจะเห็นว่า มันจะเป็นสนามมวยปล้ำแบบฉากอะนะ ก็คือครึ่งหนึ่งนะ ใครจะต่อเป็นสนามมวยปล้ำจริงๆก็ต้องใช้2ฉาก ก็คือว่ากล่องเนี่ยมันก็โคตรแพงนะ ต้องซื้อตั้ง2กล่องแล้วเนี่ย ถึงจะประกอบกันได้ครับ เดี๋ยวมาดูเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ อันเนี้ยผมเทมาแล้วนะ มันจะเป็นกล่องเนี้ยแหละ กระดาษลังนะ เนี่ย อ่ะ ให้ดูนะ มันจะเป็น กระดาษลังหนาประมาณ2มิลนะ2มิลก็ค่อนข้างจะทนทานนะผมว่า แต่ข้อเสียเนี่ยให้ดูข้อเสียของไอ้การปริ้นเอามานะครับ ข้อเสียคือมันจะมีรอยพับของกระดาษลังอยู่นะครับ มันจะไม่มีทางแก้ปัญหานี้ได้ เพราะว่าเขาต้องพับมานะครับ สิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือเราจะต้อง มี artwork ทั้งหมดอะแล้วก็พิมพ์นะที่ร้าน ทำป้ายในประเทศไทย แล้วก็โดยที่ไม่มีการพับรูปเลย มันถึงจะไม่มีรอยพวกนี้ ไม่งั้นยังไงก็ต้องมีรอยพวกนี้อยู่ดีนะครับอ่ะจบไปเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ให้ดูว่า ภาพเนี่ยมันจะกินทำละเอียดขึ้นมากนะครับเนี่ยให้ดูเห็นปะ เวอร์ชันนี้นี่แบบ โคตรงามนะสมจริงนะให้ดู แล้วก็มีคู่มือให้ด้วย เพราะว่าวิธีการทำมันจะซับซ้อนขึ้นนี่เขาก็ให้ดู ซึ่งคู่มือเนี่ยผมพูดตรงๆผมก็อ่านไม่รู้เรื่องมันเล็กเกินไปนะ อันนี้ให้ดูเนี่ยมันก็จะเป็นกระดาษลังสกรีนอย่างเงี้ยนะครับที่กั้นที่คนดูต่างๆอันนี้เป็นชั้นๆนะ ก็ดูดีขึ้นนะ เนี่ยแล้วตรงเนี้ย ก็เหมือนเป็นคนนะครับ นี่เห็นปะก็จะเป็นกระดาษลังสกรีนนะ อันเนี้ยเผื่อใครแบบเอาเป็นว่าแบบงานศิลป์น่ะแล้วไม่อยากเสียตังค์ก็อาจจะทำเองอะไรเงี้ยแบบถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะแล้วก็ลง Photoshop คือแบบสายฟรีไม่คิดค่าแรงตัวเองหรือค่าแรงเพื่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำรูปทั้งหมดเองนะก็เอารูปเพื่อนทั้งหมดอะ มาเรียงเข้าไปนะในบล็อกพวกอย่างเงี้ยแล้วก็ทำออกมาเองนะอันนี้คือสายฟรีที่ไม่เคยคิดค่าแรงหรือค่าเสียเวลาตัวในชีวิตของตัวเองเลยก็ทำอย่างนั้นก็ได้นะอันนี้คือสายเปลืองตังค์นะ <laughs> อยากรู้เป็นยังไงก็เปลืองตังค์หน่อย โอเคไหม เดี๋ยวนะอะไรต่อวะ ขนาดของสเกลเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะ เนี่ยให้ดู ปึ๊บเห็นปะ ขนาดเนี่ยมันจะสูสีกันมากครับคือว่าไอ้รูปเนี่ยมันจะเตี้ยกว่า ไซส์นักมวยปล้ำ7 นิ้วเล็กน้อยนะเพราะเขาจะอยู่ด้านในที่กั้นคนดูไง สัดส่วนมาเลยดูเตี้ยลงเล็กน้อยนะครับ เก็บไปก่อน เดี๋ยวดูดิ มาดูไปมันก็ดูคล้ายๆกันหรอวะก็ไม่คล้ายนะ ก็ไม่คล้ายก็ขยันหาทำรูปคนเหมือนกันนะเนี่ย นะมีกี่แบบเนี่ยคนหลายคนเลยนะ เนี่ยอันนี้ก็ยาวหน่อยนะยาวหน่อย หมดยังโอ้โหเยอะวะ นี่มันเยอะมากเลยเนี่ย คือผมก็เคยพยายามจะทำอย่างเงี้ยแต่แบบหารูปไม่ได้แล้วผมก็ไม่ค่อยแน่ใจมันติดลิขสิทธิ์หรือ มีข้ออะไรทางกฎหมายหรือเปล่านะแบบเอารูปหน้าคนอื่นเข้ามาอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ไม่มั่นใจไม่อยากเอาหน้าคนอื่นเข้ามานะ มันดูเหมือนแบบมันจะดูผิดกฎหมายละเมิดสิทธิมัน ส่วนบุคคลยังไงก็ไม่รู้นะผมก็เลยไม่ค่อยกล้าเอารูปชาวบ้านเข้ามานะ ก็เลยต้องทำเป็นโมโมเบอร์เบอร์นะใครเนี่ยให้ดูเนี่ย อันนี้จะเป็นรูป artwork อันเก่าที่ผมทำเองนะมันจะเบอร์เบอร์หน่อยเป็น artwork ที่มันไม่ใช่มนุษย์อ่ะ นี่ดูก่อนโอ้โหคนมันเยอะเหลือเกินนะแถมค่อนข้างจะเยอะ ส่วนการพับเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะเป็นซี่ๆแล้วก็พับเป็นชั้นๆนะซึ่งผมยังไม่ได้ดูว่ามันเป็นยังไง นะอันนี้ให้ดูคร่าวๆเฉยๆนะครับส่วน อาจให้ดูอีกทีหนึ่งตอนจบเลยเพราะว่ามันน่าจะพับนานมากเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะต้องเนี่ยมันจะต้องพับอย่างนี้นะครับแล้วก็ พับตรงนี้เปิดไอ้นี่มาเงี้ยแล้วก็ข้อไปอย่างนี้ เนี่ย นะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ กลายเป็นทรงนี้ มันจะกลายเป็น ที่วางคนดูเนี่ย แล้วเราก็เอา พวกนี้เสียบลงไปอย่างนี้ นี้โอเคไหมมันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้เสร็จก่อนครับเดี๋ยวตอนจบให้ดูตอนที่มันเสร็จแล้วทีเดียวเพราะว่าน่าจะประกอบนานมากผมต้องดำน้ำก่อนว่า มันประกอบยังไงเพราะคู่มือมันค่อนข้างจะเล็กมากนะครับก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งตอนจบเลย ก็อันนี้คือช่วงท้ายของคลิปนะครับผมก็เอามาให้ดูนะครับ อันเนี้ย ความ เรียกว่าไงดี ตรงเนี้ยนะครับก็คือครึ่งเวทีเนี่ย จะยาว120เซนติเมตรนะครับก็คือว่าเวลาเราวาง อันเนี้ย เดี๋ยวให้ดูของแผงคนดูก่อนนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นชั้นๆนะครับแล้วก็จะมี ตัวพับสีขาวๆตอนแรกผมก็งงไอ้สีขาวคืออะไรคือตัวที่มาทำ ตัวล็อกอ่ะทำให้ไอ้เนี้ยตรงคนดูเนี่ยมันเป็น layer ของมันนะครับอ่ะ ใส่คืนเข้าไปก่อนอ่ะเฮ้ยใส่ได้ป่าวะ โอเคเนี่ยก็จะประมาณนี้นะจะเห็นว่า1กล่องเนี่ยไม่สามารถประกอบ สนามมวยปล้ำได้ครบนะจะเห็นว่ามันใหญ่มากนะเวทีนี่คือเวที20นิ้วนะครับ เป็นเวทีสำหรับ Authentic Ring Scale 20 นิ้วซึ่งใหญ่มากแล้วนะครับเนี่ย โต๊ะเนี่ยนะครับ โต๊ะอันเนี้ยก็คือโต๊ะ120เซนเป็นโต๊ะพับ2ตัวต่อเนื่องกันก็แปลว่า ถ้าคุณจะซื้อ Extreme Set เนี่ยมาประกอบคุณต้องใช้ พื้นที่ร่วมๆเกือบ3เมตรนะ2เมตรครึ่งได้เนี่ยผมไม่ดูคร่าวๆก็คือต้อง ใช้2กล่องนะซึ่งราคาก็ไม่ใช่ถูกๆนะอันเนี้ยผมจำได้ว่าอยู่ที่ประมาณ80เหรียญนะครับแล้วก็ได้ มีส่วนลดช่วงโควิดนิดนึงแต่ว่าค่าส่งก็พอๆกับค่าของก็รวมภาษีด้วยก็อ่วม <laughs> อันเนี้ยก็คือผมให้รีวิวให้ดูเฉยๆว่ามันจะเป็นยังไงก็คือว่าเวลาคุณซื้อมาเนี่ยกะว่าจะได้เล่นแล้วเนี่ยกล่องเดียวไม่ครบ แล้วบ้านใครเนี่ยอาจจะคนมีอาจจะน้อยหน่อยนะครับก็คือว่ามันต้องใช้พื้นที่เยอะอย่างเงี้ยคนอาจจะทะเลาะกันที่บ้านอะไรเงี้ยนะ เฉพาะคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวในระดับหนึ่งสามารถทำเวทีแบบนี้ได้ก็ ลองดูนะอันนี้ผมรีวิวให้ดูเฉยๆนะ ส่วนนี้นะครับเป็น part จบจริงๆของคลิปนะครับ <laughs> อันนี้ผมเอาทั้ง2อันมาประกบให้ดูนะครับโต๊ะเนี่ยคือโต๊ะ180เซน2ตัวนะเป็นโต๊ะพับ2ตัวนะซื้อมาตัวละประมาณ800ป่าวะถึง 1,100 จำไม่ค่อยได้ประมาณนี้นะครับ2ตัว มาประกบกันลึก1เมตรนะครับไอ้ฉากเนี่ยมันจะสูงประมาณ90เซนนะ2อันก็ประมาณนี้นะต้องใช้ที่ อย่างมากนะไม่รู้พูดซ้ำมาหรือยังนะเพราะอันนี้ผมพูดกันคนละวันประเด็นก็คือว่าไอ้ตอนแรกอ่ะผมให้ดูนะครับเพราะว่า ตอนประกบเนี่ยตอนประกบฉากเนี่ยไอ้ตรงฉากเนี่ยมันจะไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่คือมันอ้านะอันเนี้ยรูปมันไม่ได้ตรงกันเป๊ะนะแต่อย่างน้อยมันก็ยังประกบติดกันนะครับวิธีทำให้มันติดกันนะให้ดูข้างบนก็คือว่าเนี่ยเดี๋ยวมาดูข้างหลังนิดนึงนะครับ ก็คือว่าผมเอาไอ้เนี่ยใช่ปะ มาทำเป็นเสาใช่ไหมครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็เอาตัวหนีบข้างบนแล้วดูข้างหลังเนี่ยนะครับข้างหลังมันจะมีแง่งนี้อยู่ก็คือดันแง่งนี้มาล็อกกับไอ้เสาเนี่ยนะครับจากนั้นก็ เอาเชือกนะครับเชือก อย่างที่เห็นข้างบนนะอันนั้นคือผูกข้างบนนะครับแต่ว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยก็จะมีผูกเหมือนกัน เนี่ยนะครับเนี่ยก็คือ ใช้เชือกอะดึงเข้าหากันฉากมันจะได้ ชนกันประมาณนี้นะครับนะเนี่ยเอาจบแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะให้ดูคร่าวๆว่า ถ้าจะเอาเต็มๆเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่มากแล้วต้องซื้อถึง2ตัวนะครับแล้วก็ต้อง มีการดัดแปลงเพิ่มเติม ระดับหนึ่งนะกว่าจะได้ฉากมวยปล้ำขนาด2เมตรกว่าเนี่ยมานะครับโอ้โห นะ ก็คลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะ แชร์ประสบการณ์แต่เพียงเท่านี้ครับส่วนใครจะ จัดหนักจัดเต็มก็จะได้รู้ว่ามันจะประมาณไหนนะอันนี้เสนอไม่ได้ให้ดูทุกคนนะก็คือให้ดูสำหรับคนที่เตรียมจะควักแล้วเนี่ยมันจะต้องพบชะตากรรมแบบไหนจะได้รู้ <laughs> ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแต่อาจจะทำไม่ได้ทำมวยปล้ำนะผมจะก็ทำเรื่อยเปื่อยนะครับแก้เซ็งไปเรื่อยๆนะครับ เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ